สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทานมาม่ากันอีกแล้วนะครับ ก็มาม่าต้มเช่นเคยครับผม แต่นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ ถ้วยชามก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ วันนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงกันก่อนนะครับ นี่ครับผมฉีกแล้วก็เทลงไปเลย นะครับ มาม่าอีกแล้วครับ คือว่างๆครับ ไม่มีอะไรจะทำครับผม ไม่มีอะไรจะทำ ไม่มีอะไรจะทานครับผม เศรษฐกิจแบบนี้ครับ ทานอะไรก็ทานได้หมดครับท่านผู้ชม นะครับ ฉีกเข้าไปเลย มาม่าก็สักสามซองครับท่านผู้ชม นะครับ เครื่องปรุงก็สักสามซองครับ แล้วก็เทไปเลยครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคครับผม ไปเลย โอ้ย แสบครับ โอ้ย ครับเทลงไปเลย โอ้ย ดีนะ ไม่กระเด็นเข้าตา ก็กระเด็นเข้าตาเนี่ยร้องไห้เลย นี่ครับ นี่ครับผม มาม่าที่ผมทานวันนี้ก็ อ่า รสอะไรเนี่ย รสหอยลายเผ็ดซ่าครับผม อร่อยไม่อร่อยก็ มาชิมกันดูนะครับ มาครับ เราก็ต้องคนให้เข้ากันก่อนครับ นี่ครับผม ชามอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ ไม่อยากจะพูดครับ น้ำลายจะไหลครับท่านผู้ชม ว้าย กลิ่นหอมมากเลยครับ ชุยเลยครับ ว้าย เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ อ้าว ท่านผู้ชมอยากทานกันก็ไปซื้อมาต้มเองเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ใส่น้ำเยอะเท่าไหร่ครับ ใส่น้ำเยอะไม่ค่อยอร่อยครับ ก็ชอบทานแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ว้าว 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 หิวกันเลยสิครับ หิวใช่ไหมครับ หิวก็ทานเลยครับ ท่านผู้ชม หิวก็ทานเลยครับ นี่นะครับ อืม สมใจอยากครับท่านผู้ชม ดีนะครับ แบบนี้เลย อืม แบบนี้นะครับ อืม นี่ครับ นะครับ ติดคอครับ ติดคอ มาม่าติดคอครับท่านผู้ชม โอ้ย อร่อยจริงๆครับท่านผู้ชม ต้องยกนิ้วให้เลยครับผม แบบนี้เลยครับ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ้าว ดูแล้วก็หิวใช่ไหม หิวก็ต้องซื้อมาต้มเองนะครับ อืม หิวใช่ไหม อ้าว หิวก็ทานเข้าไป อืม ต้องแบบนี้ครับ สมกับความหิวหน่อย อ่า นี่ครับ เอาไป อืม สุดยอดครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด แบบนี้ครับ อืม มาม่าชามโตครับผม มาม่าชามโต ครับ มาชามโต นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อืม นี่นะครับ ถ้าคนไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็ ก็ไม่ว่ากันครับท่านผู้ชม ครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็มาครับ ทานมาม่าด้วยกันครับผม นี่ครับ ทานแบบนี้ อืม ดูดูแล้วหิวตามเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม เออ แล้วหิวก็ซื้อมาม่ามาต้มเลยครับ แล้วก็ทำตามแบบผมนี่ครับ กินแบบผมนี่ทานแบบผมนี่ครับ รับรองครับ อร่อยครับผมท่านผู้ชม อืม แบบนี้ครับผม อันนี้ก็จะมีน้ำหน่อยนะครับ มีน้ำหน่อย ต้องใส่น้ำเยอะครับ ใส่น้ำเยอะไม่อร่อยครับผม ประมาณนี้ครับ อืม เวลาเรากินอะไรทานอะไรให้มันอร่อย ก็ต้องทานกันแบบนี้ครับท่านผู้ชม หรือทานอะไรไม่อร่อยก็ต้องดูคลิปผมครับ รับรองครับผมท่านผู้ชม อร่อยแน่นอนครับ อืมแบบนี้นะครับ น้ำลายจะไหลแล้วเซ่ อ้าว ต้องแบบนี้ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ หมดเรียบร้อยนะครับ มาม่าสามซองครับผม ตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับผม ตอนนี้ อืม เส้นก็อร่อยครับ น้ำก็อร่อยครับผม ก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปล้างจานสักหน่อยครับ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ดูคลิปผมก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆก็ บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ ผมก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ